สวัสดีครับ FC ฝนตกอีกแล้วครับ งามไส้เลยนี่ ครับ ได้ขายได้ไม่ขายไม่ได้รอลุ้นได้เวลาก็ตกแล้วครับลมแรงด้วย รถผมมาจอดอยู่นี่เมื่อกี้นะ ขายไม่ดีครับฝนตกถ้าฝนตกมา <coughs> ถ้าหยุดกลางกัน5 โมง 6 โมงก็ค่อยยังชั่ว ดูลมนี่ครับ FC ลมแรงมาก นู่นมันตึ๊บไปแล้ว นั่งเนี่ยหนาวด้วย โอ้ตกแบบนี้ก็แย่เลยครับ ตาย เนี่ยค้าขายเบื่อหน้าฝนนะครับถ้าฝนตก อยากได้หน้าร้อนหน้าหนาว หน้าฝนไม่ชอบ สิ ไม่ชอบจริงๆหน้าฝน ทั้งลมทั้งฝนเนี่ยลำบากก็นั่งหนาว เนี่ยดูนะครับตกขาวเลี่ยงไปหมดเลยนะครับ ตกอีกแล้วครับท่านโอ้ งามไส้อะ ตกบ่าย 3 โมงถ้า 5 โมงหยุดแล้วก็โอเคก็ได้ หาโทรมาสั่งมั่งอะไรมั่ง ยิ่งขายไม่ดียิ่งฝนตกมายิ่งซ้ำเติมมาใหญ่เลย ดูลมนะครับดูต้นมะม่วงนะ แรงไม่แรงนะ แรงมาก เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยครับรอลูกค้าโทรศัพท์เข้ามาสั่ง ฝนตกเนี่ยคงไม่โทรสั่งนะนู่นรอ5 โมง 6 โมงครับ นี่ครับ FC พบกับช่องพรชัยหมูกระทะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ นี่ฮะ มาแล้วอู้เลยครับ โอ้ยหนาว ฟังเสียงฝนแล้วกันครับ เดี๋ยวขยับรถก่อนฝนสาดเข้ารถ ครับโอ้ยหนาว โอ้ ขยับรถก่อนฝนสาดรถเปียกลมแรงครับ FC อ่ะโอ้ยหนาวครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ถ่าย FC ดูครับโอ้ลมแรงฝนตก หนาว นี่ครับ ขอ ตกก็หยุดไวๆแล้วกัน ขาย2-3ชุดก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้เลย นะครับนะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจกันครับนี่ฮะโอ้นี่รถผม กลัวเปียกสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย